โอ้ สวัสดีครับ โทษที พอดีผมนอนนานไปหน่อย ยินดีต้อนรับสู่สารคดีสัตว์ป่าเกม Heartopia กับผมคุกกี้ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ และวันนี้เราจะมาส่องการดำเนินชีวิตของเหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่สุดน่ารักในโลกของเกม Heartopia กัน โดยภารกิจของเราในวันนี้คือ การออกไปเจอสัตว์ป่าให้ได้มากที่สุด และต้องถ่ายรูปกับน้องๆไว้ด้วย ผมจะทำได้ไหม ต้องดูให้จบนะครับ เอาล่ะได้เวลาขึ้นรถแล้ว มาดูกันว่าระหว่างทางเราจะเจอกับน้องๆตัวไหนบ้าง ไปกัน และสัตว์ตัวแรกที่ผมมาเจอในวันนี้ก็คืออาโปเจ้าน้องแพนด้าสุดน่ารัก น้องจะอยู่ทางตอนใต้ของป่า ในโซนสวนป่าไผ่ครับ ตอนที่ผมมาถึงน้องกำลังนอนอยู่เลย แต่ดูจากอาการแล้วน้องน่าจะกำลังหงุดหงิดนิดหน่อยแฮะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าน่ารักใช้ได้เลย เอาเป็นว่ามาถ่ายรูปน้องแล้วไปหาสัตว์ตัวต่อไปกัน ตัวต่อมาคือพี่ชายกวางสุดเท่ พี่เขาจะอยู่แถวๆบริเวณทะเลสาบในป่านะครับ ทั้งเขายาว ตัวก็ใหญ่ ยืนอยู่คนเดียวแบบเท่ๆคูลๆดูแล้วน่าจะเป็นกวางสายอินดี้ไม่วุ่นวายกับใคร มาถ่ายรูปกัน และนี่คือภูเขาออนเซ็นทางตอนเหนือ กับครอบครัวคาปิบาร่า อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้เลยเหรอ น่ารักเกินปุยมุ้ย โดยเฉพาะเจ้าตัวเล็ก พี่ชายขอถ่ายรูปหน่อยนะ และไปต่อกันที่ทุ่งดอกไม้ที่นี่คือถิ่นของเจ้าจิ้งจอกน้อยตัวแสบน้องน่ารักมากเลยยืนอยู่กลางทุ่งดอกไม้แบบนี้ใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็ต้องลองโหลดมาเล่นแล้วครับขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะเจ้าตัวเล็ก โอ้ว้าวแม่สาวน้อยนี่มันเจ้าอาปาก้าที่อยู่ทางตอนใต้ของเกาะจะเท่และสวยไปไหนเนี่ยแต่ทำไมดูเหมือนจะมีน้องอาปาก้าตัวหนึ่งสนใจบ้านลมเป็นพิเศษแฮะถึงกับยืนแอบอยู่แถวนั้นเลยเหมือนกำลังคิดว่าจะเข้าไปเล่นได้ไหมนะน่ารักอะแบบนี้ต้องแอบถ่ายมาแถวใกล้ๆเมืองกันบ้างกับเจ้าน้องกระต่ายสุดน่ารักตัวเล็กขยับนิดเดียวก็น่าเอ็นดูขอถ่ายรูปหน่อยนะอย่าป้อนแครอทให้น้องๆเลย โอ้นี่ก็เจอสัตว์หลายตัวแล้วแฮะ ระหว่างทางเราก็ลองมาแวะบ้านคนในหมู่บ้านกันสักหน่อย ว้าว บ้านหลังแรกนี่ทรงโมเดิร์นแฮะจัดบ้านได้สวยมากเลย ไหนๆก็ไหนๆ มาดูบ้านหลังที่สองต่อหน่อย บ้านหลังนี้มาแนวโทนชมพูเลย น่ารักสุดๆไปเลย ผมขอเล่นเปียโนสักเพลงนะครับ โห เจ้าของบ้านถึงกับให้รางวัลผมเลยเหรอเนี่ย ขอบคุณครับ ได้เวลาไปทำภารกิจของเราต่อ ณ ทางตอนเหนือแถวๆสะพานเชื่อม ที่นี่เป็นถิ่นที่อยู่ของเจ้าสายฟ้าแลบในตำนาน อย่างเจ้าตัวมิง เจ้าตัวนี้ไวมาก แทบจะถ่ายไม่ทันเลยแฮะ ใครอยากมาถ่ายรูปน้องต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ และตัวสุดท้ายของเรากับเจ้าแก๊งน้องนาก น้องๆจะอยู่แถวบริเวณหมู่บ้านชาวประมง โอ้น้องหิวแบบเห็นได้ชัดมากเลยอะถึงขั้นเดินมาอ้อนผมเลยเหรอเนี่ย เพราะงั้นเพื่อนๆต้องโหลดแล้วมาให้อาหารน้องๆกันแล้วนะ แต่ถ้าสัตว์ป่ายังไม่พอ ต้องเจอกับร้านนี้ กับร้านคาเฟ่น้องหมาน้องแมวสุดน่ารัก ดูนี่สิ ผมชอบน้องคอกี้ตัวนี้จัง นอนเหมือนไก่ย่างเลยน่าจิกก้นมากๆ น้องแมวตัวนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเลย ใจฟูกันเลยทีเดียว โอ้วันนี้เจอสัตว์น่ารักจนเต็มอิ่มหัวใจกันไปเลย และแต่ละตัวก็น่ารักไม่แพ้กันเลย บางตัวก็ขี้อ้อน บางตัวก็ชิลๆแต่ส่วนใหญ่ก็หิวกันแทบทุกตัวเลยครับ ผมว่าความสนุกของเกม Heartopia มันไม่ได้อยู่กับความรีบร้อน เกมนี้เราสามารถแวะ สามารถดู แล้วก็ถ่ายรูป รวมไปถึงการทำกิจกรรมต่างๆที่แสนสนุกแบบนี้แหละ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอยากชิลบ้าง ก็ลองมาเล่นในเกมนี้ดูได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมให้อาหารน้องๆกันด้วยนะไม่งั้นน้องจะหิวกันหมด ผมคุกกี้ขอจบรายการสารคดี Heartopia ไว้เท่านี้ อย่าลืมกินคุกกี้ก่อนนอนกันนะครับ บ๊ายบาย